สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับ
พ่อลูกเล่นเกมนะครับใน
ครับ
EP ที่
14ครับลืม
14 ยาวหายไปยาวนานมากเพราะว่าช่วงนี้น้องเคนมีเรียนออนไลน์เยอะนะฮะ
ครับ
เวลาก็ไม่ค่อยมีก็เลยหายไปนานหน่อย แต่เดี๋ยวจะกลับมา
ครับผม
ในวันนี้ จู <laughs> ในเกม Roblox นะครับผม ใน map อะไร Shark Bite
แมป Shark Bite นะครับผม
Bite ที่แปลว่ากัดใช่ไหม Shark ฉลามกัดตูด
ใช่ครับ <laughs> ฉลาม
ตอนนี้รออยู่
กัดเป้าพอ ถ้าคนที่ไม่ได้ทำบุญมาเยอะ
Shark
อาจจะเป็นคนชั่วก็คือเป็นฉลามนะถึงมีโอกาสแค่1%อาจจะเป็นก็ได้
ก็คือเกมนี้คนจะอยากเป็นฉลามใช่ไหม
ใช่ครับ ได้เป็นไหม
เพราะว่าได้ไล่ล่าผู้อื่น
อยากเป็นอยากเอาอะ ไม่
เป็นผู้อื่นไปแล้วนะครับ
มาครับ มาครับ
ชวนอ๋อชวนกันได้นะ
โอเค
เพราะจอนเคนไม่ได้อ่ะ
เคนชวน
ดูดิ ดูดิ มันอยู่ล่างอ่ะเฮ้ย
โอเคพอมาแล้ว
เข้าไม่ได้
พอมาแล้วเฮ้ยมีคนเข้ามา
เอาเข้าแล้วใช่ไหม
โอเค
เคนชวนมั่วๆไปใช่ไหม
ใช่ครับ โอเคเอามาแล้ว
โอ้แล้วเรืออะไรเนี่ยเรือไม้ น้องเคนใช้เรือไม้
มันเป็นเรือไม้แต่ลำใหญ่นะครับ
ลำใหญ่ก็จริง
จะช้าด้วยหนีฉลามไม่เก่งด้วย เรือลำใหญ่เป็นจุดเด่นให้ฉลามด้วย
นี่ นอนเล่นนอนเล่นอุ้ยโอ้โหยิงกระจุยกระจาย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันมาทางนี้ได้อ่ะ
พ่อลุกก่อนเร็วๆ
มัน มาทางนี้ได้ไงอ่ะ
ลุกก่อนเร็วครับว่าลุกเลยลุกเลยคิดไม่รู้โอ้ย
เคนจะแย่งพ่อนั่งกันดิ อยากจะแย่งพ่อนั่งพ่อรู้
ไม่เคนขับเรือหนีไปมันก็แตกออกไปแล้วครับว่าโอเคออกมานะ
อ่ะ
พ่อคอยเป็นหน่วยซุ่มยิงนะครับว่าเดี๋ยวเคนจะ
ได้ครับ
พ่อไปนั่งประจำการดิครับพ่อ
เดี๋ยวดิ
เห็นไม่หรอกว่า
พ่อขอเพิ่มแสงนิดนึง
พ่ออย่ากระโดดนะเดี๋ยวเอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก ได้นะครับ
โอเค
เกือบหล่นนะเมื่อกี้มุมสูงๆอย่างนี้หน่อยสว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 ยมุมสวย
เฮ้ย เรือนั้นคล้ายๆเราเลยแต่เป็นเรือที่แบบ โว้
โอ้ยนั่นเป็นเรือแบบเดินสมุทรเลยอะ ของเราเป็นเรือแบบกิ๊กก๊อกมากเลยเฮ้ยโอ้ยของเขาเป็นลำใหญ่อย่างนั้นนะ
พ่อครับฉัน
เราไม่มีลำใหญ่อย่างนี้มั้งหรอ
อารมณ์เหมือนแบบฉันจะเป็นราชาโจรสลัดแต่ดูเรือ <laughs> กระจอกมาก
ไอ้นี่เรือราชาโจรสลัดเลยเรือประมาณนี้แหละเรือลูฟี่อันนี้เลยเนี่ย
เออใช่ ตุ่ม
ไหนฉลามอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ครับยืนมั่ว
อ๋อ
นู่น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 พิกัดเท่าไหร่อีกนิดกาก็ไม่รู้อยู่นู่นนะพ่อ
9 นาฬิกา9 นาฬิกา
9:54 น.ไม่ใช่
โอเคไม่ไปทางนู้นแล้วลูก เลี้ยวไปดิเลี้ยวไปเลี้ยวไป
ถ้าเคนเลี้ยวไปใกล้เกินมันจะหนีไม่ทันนะเพราะเรือมันช้า
อ๋อโอเคโอเค
ต้องวางแผน เราต้องขับอ้อมไปเพราะอุ้ยฉลามจะตาย
นี่ขับตามคันนี้ไปนี่ ตามไปตามไปลูกซ้ายไปซ้ายไปซ้ายยาวๆ โอ้โหเรือหรือว่าท่อนซุงเนี่ยทำไมมันโคลงเคลงแถมแบบ ช้าเหลือเกิน มันทำลายเรือลำนี้เสร็จแล้วมันก็หายโอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นแต่หัว
นู่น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 เดี๋ยวเคนขับไปหา
อ้าวลูกปืนลั่นเป็นหนึ่งดอก ไม่รู้ยิงอะไร
โอ้ยเรือเอ้ยคิดเห็นแล้วเจ้าฉลามอยู่ตรงนี้เฮ้ย
ไหนอะ
ยิง ยิง
ไหนมันอยู่ไหนอะเออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ยิง ยิงไอ้ปืนใหญ่โดนแล้วน่ะ ยิงปาบยิง
เออจะตายแล้วฉลามจะตายแล้วนะ
โอ้ย
พอ reload ก่อน reload ก่อนไม่เป็นไรใจเย็น
เคนยิงติดอ่ะเคนยิงติดอ่ะมันเป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น็
นปืนที่ยิงติดง่ายมากเลยนี้
โหฉลามแบบเลือดจะหมดแล้วนะ คือ
เฮ้ยอยู่นู่น
มีคนโหดๆมีคนโอ้ยยังไงยังไงเจอแล้ว
เคนเห็นสัญญาณ โอ้ย
ไกลเกินไกลเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปซ้ายไปวนซ้ายไปเออ
คิดว่าเราอ้อมดีกว่าพ่อจะได้เพื่อความปลอดภัย
ฉลามตายก่อนพอดีเลือดฉลามจะหมดแล้วนั่นแหละ
เคนไปกับเรือลำนี้ไงเขาเรียกว่าสมันงาเพื่อนเดินทางเข้าเกาะเรา
สมันงาคืออะไร
สมันงาเออ
ประสานงา ตกภาษาไทยปะเนี่ย หายไปแล้ว
นู่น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  อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ตรงซากเรือตรงนู้นนะว่าเดี๋ยวเคน
ครับครับครับ
ขับโค้งไปตรงนู้นเลยยิง
โอ้ยยิงยิงคือเอ้
เอ้ยเราแทบไม่มีส่วนร่วมในการฆ่าเลย
ย เฮ้ยพอยิงโดนนะ
เออใช่จำได้นี
โหเหลื่อบาน คนเหลือเต็ม
ถ้าเป็นเคนนะเคนว่าเคนฆ่าหมดเนี่ยมาป่ะ
ไหนถ้าเคต้องโชว์แล้วล่ะ ถ้าจะโม้ขนาดนี้ต้องโชว์แล้วล่ะ
แต่ถ้าไม่ได้เป็นก็ไม่ไหวนะ ตอนนี้นะคะผมเราจะ
รอเวลานะครับผม
นี่นะผมคือหน้าพ่อนะครับผมไม่น่าเอ้ยพ่อครับคอเสื้อพ่อขาดเหรอ
เสื้อแบบพี่ตูนเสื้อแบบพี่ตูน
พ่อใครเขียน
หน้าอ้วนมาก อ้วนเหมือนตัวจริงนะฮะ
ใช่ครับทำไมเราตัวเตี้ยอีกเลยป่ะครับเฮ้ย
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ มีสมบัติเหรอ
เหมือนจะมีสมบัติตามอันนี้
อ๋อ
ได้เป็นไหม ไม่เราไม่ได้เป็นนะครับ
ขอเรือแจ๋วๆหน่อยใช่ไหม
มันเป็นคือเรือที่มันเฮ้ยเคนจอนคนอื่นไปจอนคนนี้ไปนะครับว่าจอนคนนี้ไป
ได้ได้ได้
จอนไม่ได้เอ้ยคนนี้คนนี้ใช้เรือไม่แตกต่างกันเลย เฮ้ย
โอ้ยเราอุตส่าห์มา cast เกมเราเอาเรือแบบหลากหลายไม่ได้เหรอ
เคนตังซื้อไม่พอ
อ๋อมันต้องใช้ตังค์ใช่ไหม
ใช่ป่ะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช้เขี้ยวเสือเขี้ยวฉลาม
เนี่ยครับว่าไปที่เรือตรงเนี้ยเรือตรงนี้มันก็จะมีเนี่ยอย่างเช่นเรือลำนี้ 1,500เนี่ย
<laughs> เกี่ยวอะไรกับเขี้ยวเสือ อ๋อ อ๋อที่คนนั้นเมื่อกี้นี่ว่า
อันนี้1,000เลย
โอ้ต้องเล่นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่
กี่กี่อาทิตย์เนี่ยได้ 5,500
มันมีเรือ2,000นะครับพ่อดำน้ำได้
เออแต่พอไม่นั่งมันจะหล่นใช่ไหมเนี่ยเอ้ยตกตก ตกลงไปอะเมื่อกี้
เคนไม่ได้นั่งอ่ะ
เอาเหรอโดนแย่งเหรอ
โอเคเดี๋ยวเคนไปนั่งตรงปืนใหญ่แล้วกันนะผู้บังคับการปืนใหญ่
มา ใครขับก่อนดีกว่าไม่มีคนขับ
นั่นไง
โอ
<laughs> นู่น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 
้ ใส่หูฟังด้วย
พวกเรากองทัพโดนตุ๋ยคนแรกแน่นอน <laughs> นู่นนู่นเอ้ยนู่นนู่นนู่น
เอาแล้วไม่ขับเรือล่ะ เรือเพื่อนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อยู่คนละฝั่งกับพ่อโอ้
ยิงอุกกาบาตไปก่อนยิงอุกกาบาต ก็มันมาแล้วไอ้จะเข้าหาทำไม
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเขาหาเลยดิเออ
เออใช่เพราะว่าถ้าเลี้ยงมันก็ไม่ทันอยู่ดีเอ้ยฉลามฉลาม
เออ <laughs> โอ้
เอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายอยู่นู่น
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
ไม่
ยิง
ล
ยิงี รีปืนก่อนรีปืนก่อนสองลูกแล้วยิงยิงยิง โอ้โห
เอ้ย ตาย
เห็น คือมา
ไม่
งับตรงที่พ่ออยู่พอดีเลยอะเรียบร้อยเลย
กินเอ้ยกินยังรอดได้ไงเนี่ย
โอ้ เขาคงไม่คิดว่าแบบจะอยู่กันเยอะขนาดนั้นปะ
เคนยังรอดอ่ะเอ้าปลาฉลามเปลี่ยนเป้าหมายมาแล้ว คิดว่าเคนไปอยู่ตรงเศษซากอะไรสักอย่างหนึ่ง
เนี่ยตรงวงกลมนั้นน่ะ
นู่น เดี๋ยวกินก่อน เฮ้ย
โดนแน่ๆโดนแน่ๆขึ้นฝั่งดิขึ้นฝั่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวแตก วันเทศ
โอ้ย
โอ้ตัวกระจุย
ไม่เราตายแล้ว
กลับสู่จุดเริ่มต้น
เฮ้ยนี่แกใช่ไหมแกใช่ไหมที่เป็นฉลาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่คนนี้เหรอรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะว่า
เขายังไม่ตายนะเขายังมีคนเล่นอยู่ หรือว่าถ้าคนที่เป็นฉลามเขาจะยืนควบคุมตรงนี้เหรอ
น่าใช่ครับ
ไม่ใช่มั้งก็คือกลายร่างไปเป็นฉลามเลยหรือเปล่า
น่าจะคนนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเขายืนนิ่งนะเนี่ยอ๋อโอเคได้หน่อยคนนี้เหรอ
อ้าวไหนแล้วเด้ ต้องจำชื่อ
1Y2
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อยาวกว่านี้
1Y2 ไม่ใช่เหรอเอ้ย 1Y2 เจอนี่ไง
นี่ไงเออชื่อเนี่ย
W O W O W O นี่ใครนี่
วู วู <laughs> วู
<laughs>
วูน้องแกม เกมมิ่งแกมมิ่ง
อ้าว
เอ้ยของดอบโอ้โหเลยอยู่ไม่ถึง
โอ้ย
<laughs>
ไม่
ตายกันก่อนครับไม่ได้เก็บ
เพื่อนขับเรือไม่ที่แบบแล้วก็เลยตายใช่ไหมพ่อ
ใช่งับกลางลำเลยไม่งับตรงตัวพ่อเลยลุกไปไหนไม่ทันเลย
<laughs> ใช้ได้
ล่วงก่อนเพื่อนล่วงก่อนเพื่อน
เราตัดภาพไปให้ดูนะคะผม
ตัวแตก
เฮ้ยช้างเลือดเหลือน้อยเหมือนกันนะเดี๋ยวเคสขอไปดูในมุมมองฉลามหน่อยเฮ้ย
เอ้ยโหเก็บสมบัติใหญ่เลยอะ
อ๋อคนสามารถมาเก็บสมบัติได้ป่ะแต่ฉลามเก็บไม่ได้
อ๋อ
เหมือนคนสามารถเก็บได้อะ
เราอยู่ไม่ถึงนะดิ
<laughs> แล้วคนนี้คนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ขอดูหน่อยดิเดี๋ยวเอามุมมองที่มันได้หน่อยเฮ้ย ตอนนี้ฉลามเห็นเรือลำนึงนะครับผมโอ้ย
ฉลามไปซุกอยู่ตรงนั้น
<laughs> ฉลามติด เฮ้ยเราสามารถเห็นแบบนี้ได้เลยครับเนี่ยตอนนี้มี
ฉลามก็ไม่ใช่ว่าเล่นง่ายนะฉลามเล่นยากเหมือนกันนะ
ใช่ฉลามเล่นยากมาก ตัวนี้ฉลามเข้าจู่โจมเรือ
ไปแล้วเอาแล้วเอ้ย เอาเรือกระจุยกระจายโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวคนยังรอดคนยังรอดคน
โห โอ้
ตายโอ้ยแต่กูถูกกินด้วย
โหตัวแตก ซูมเข้าไปดูโอ้โหน่ากลัวจังเลยครับ
โอ้ยฉลามมันไม่มีคนหมดมันไม่มีคนอยู่แล้วเดี๋ยวเหลือเซอร์วาแค่หนึ่งตัว
เออแล้วอยู่ไหนอะ
อ้าวไปแล้วหมดเย้
อ้าวหมดเวลา
ดีมากเลย
แต่เราก็ไม่ได้อะไรปะ เงินเท่าเดิมเดะ
เราได้เงินอยู่ครับพ่อแต่แค่ได้เงินน้อยถ้าเราชนะเราจะได้เงิน20 บาท
อ๋อ
ยิงฉลามโดนก็ได้เงิน5 บาท เหมือนกับฉลามที่กินคนแล้วได้เงิน 5 บาท
นี่พ่อเงินยังไม่ขึ้นสักบาทเลยเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
เดี๋ยวตอนแรกพ่อเงินเท่าไหร่ป่ะ
121 121เท่าเดิมโอเคก็131เท่าเดิม
ไม่เท่าเดิมมันจำได้
ไปครับไป
เนี่ยแกอยากได้เรือลำเนี้ย2,000นะครับ
โอ้โห อวกาศมากเลย
หรือไม่ก็เรือ
เนี่ยเราเติมตังค์ได้ไม่ใช่หรอ
เราเติมตังค์ได้พ่อเนี่ย
ใครจะเป็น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 เคนขวัญหนึ่ง อาริโซเนีย
<laughs> พ่อครับเดี๋ยวเคนพ่อไอ้นี่เคนมานะ
โอ้โห
เคนชวนทุกคนมาเลย
โอ้โห ของเคนชื่ออยู่ไหนอะของเคนไม่มีอะอ๋อนี่ไงเดี๋ยวมันยังไม่เด้งขึ้นมา
จอย จอยนะครับ โอ้ยพวกเองมากันสิไม่มีใครมาเลย
เขามีเรือแบบสุดยอดเขาจะมาเรือ ขอนไม้ของเราทำไม
คิดว่าเขาออกไปแน่นอนเขาเห็นสภาพเรือเรานั่นไง
ออกไปแล้ว <laughs> เรือขอนไม้ขนาดนี้ ยังจะมีหน้าไปชวนคนอื่นเลยครับเนี่ย
แต่มันใช้ตังค์150ซื้อนะคะพ่อ
ซื้อตลอดเลยหรือว่าซื้อครั้งเดียว
มันซื้อครั้งเดียวพ่อมัน save ไงมันมี save ให้
อ๋อ
โอเคขับเองมา
เออ
พ่อครับพ่อเตรียมยิงฉลามนะฉลามใส่หมวก
ใส่หมวก ปาร์ตี้ใส่หมวกปาร์ตี้
พ่อครับพ่อไปนั่งแล้วเร็วไอ้ฉลามอยู่ใกล้ๆเลยไปแล้วจ้ะ
นั่งอยู่เนี่ย ตรงไหนอะ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อีวกเวกจริง
ตาฝาด <laughs> เรียกโอเคมาก
เออขอนไม้ชัดๆเนี่ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงล่ะเคนน่ะโอ้ยตายสิพ่อ
อ้าวจ้า
ตายสิครับอย่างนี้
กินเห็นพ่อเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยไอ้กินขึ้นมาบนเรือเพื่อน
โอ้โห
กินขึ้นมาบนเรือเพื่อน
<laughs>
เพื่อนหน่อยสภาพ
พอเรียบร้อยไปแล้ว
เฮ้ย
พอเรียบร้อยไปแล้วโดนคนแรก้เลย
โอ อยู่ดีกินกระเด็นขึ้นมาบนเรือ
ขึ้นเรือแบบว่า หาที่นั่งเป็นอัปมงคลมากเลยนะฮะโดนคนแรก
เฮ้ย
โดนกัดตายคนแรกตลอด ยิงดิยิงดิเอาแล้วเขาไม่ขับเรือกันนะ โอ้นั่งรออย่างนี้เลยเหรอ
มันไม่มีคนขับโอเคเพื่อนขับ
เนี่ยคนเอ้ยเคนเขาไม่ขับเคนขับเลย เคนต้องเป็นกะลาสีเป็นกับเตา นี่มาแล้วตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอย่างนี้
เอ้า เพื่อนสั่งให้เราออกจากที่นั่งเหรอป่ะเมื่อกี้
อ๋อเขาจะขับเองเขาจะขับเองเนี่ย
ยังขับเองขับเองไปเลยขับเอง
ไปเคนไปยิงดิเคนมีบาซูก้าเพื่อมาขับเรือเหรอ
ตรงนี้เคนจะเล็งยิงตรงนี้
นั่นไง
เฮ้ยไปแค่ลูกมันรอดไปแค่ลูกเดียว
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ นี่มันอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มันตามตูดมาแล้ว
เราใช้สูตรนี้ได้เพราะดูใต้น้ำไม่มี
อ๋อเอาเราลากอะไรมันอ๋อลากกงลากฉลามมาด้วยว้ายไม่ เคน
ตาย
<laughs> ตายอย่างนั้นเลยเหรอคือเขามาชนเรือตายไปหมดเลยอย่างนี้เหรอ ล็อบบี้แล้วครับ
โคตรเคน
เล่นโหดมากเลยกับล็อบบี้ตลอด
ไม่เห็นเลย เฮ้ย
<laughs>
<laughs> กำลังหาอยู่
ยืนเนียนมาก
ถึงฆ่าคนนี้ได้ก็ไม่ชนะหรอคะเพราะว่ามันเหลือ survive 2 คนเลยอะแล้วก็หมดแล้ว
หมดเวลาแล้ว เราก็ไม่ได้ตังค์อยู่ดีเราตายเร็วเกินไปตอนเนี้ย
time up <laughs> ไม่ได้ตังค์
ไม่เคยจะได้อะไรกับเขาเลย
โอ้เหลือเรา2คน
เมื่อไหร่จะมีชื่อเราอยู่ตรงนี้
ฉลาม
ผู้รอดกับเขาบ้างเนี่ย
มีป่ะมีเคยมี
อุ้ย
โอเค ตอนนี้เคนเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับป้ายนี้นะครับผม
นี่เขายืนขี่หัวกันอยู่ปึ๊บ ปึ๊บเราเป็น 11% แล้วนะ
เฮ้ยโอเค
เคนกับพ่อ 11% แล้วนะเนี่ย
โอเค
มีแววแล้วตานี้แหละ
<laughs> ว่า
โอ้ยไปยืนกลางหัวเพื่อน
ทับหัวเพื่อน
ขอด้วยดิ
<laughs>
<laughs> อันนี้โอ้ AK ตั้ง1,000
เฮ้ยพ่อได้เป็นเฮ้ย้
เอ มา
เฮ้ย
เราออกจากตรงนี้ยังไงก่อน
พ่อ พ่อกดร้านค้าเอ้ยพ่ออย่าดูเคนนะ อย่าดูเคนนะ
โอ้ยพ่อเล่นไม่เป็นเคนมันซีเรียสอะไรกับพ่อเนี่ย
เคนอยู่เรือดำๆนิดนึง
พ่อไม่ดูอยู่แล้วพ่อไม่ใช่คนขี้โกง
เคนจะดูพ่อ <laughs>
อ้าว
ถึงเคนดูพ่อมันก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนี่เพราะว่ามันได้น้ำอ่ะพ่อดูเคนทำไม
โอ้ยเคนตาหน้าแน่นอนเลยพ่อว่านะ เดี๋ยวเราเป็นคนละตาแล้วเรา
เพราะว่าเราเข้ามาติดต่อกันนะครับผม
ก็จบคลิปเนาะ
ครับผมเพราะว่าผมเข้าเพราะว่าพ่อเข้ามาแล้วผมเข้ามา เป็นไปขับดี
อ้าวทำไมพ่อยังมาเดินอยู่ตรงเนี้ย
พ่อนี่ไงว่ารอเวลาก่อน กินปากฉลามมันเหม็น
มาแล้ว
ฉลามสุดกินปากเหม็น
มาแล้ว
โอ้ มันตีกับไขคดีอะไรสักอย่าง
ตึงตึง โอ้โหไม่ดูเลยใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยเพื่อนไอ้นี่มันเพื่อนคนเดิมนี่หว่านี่นะ ป่ะครับตอนนี้แค่เจอกับเบคอนสองตัว
เอาโดนยิงเฉย
เอ้า อ๋อนี่ไงที่เพื่อนยิงหรือเปล่า
เอาแล้วบูสเตอร์ใช้ยังไงอ่ะ
กดตรงนี้ครับว่า
เอาเหรอ
กดตรง พ่ออยู่ไหนอะเพื่อนพ่ออยู่ขอบขอบแบบเพื่อนอย่าไปขอบขอบ
ว่าข้าไม่เป็นเลยแต่เพราะไม่ดูไม่เป็นเลยว่าใครอยู่ตรงไหนเฮ้ยเรือ
เรือใครอ๋อเรือสีเหลือง
เอาผมผิดรู
เฮ้ยเคนได้ยินเสียงฉลาม
ผมยิงพ่อใหญ่เลยอ่ะ
ไอ้เคนเห็นพ่อ ยิงไปยิง นู่นเนาะอยู่นู่นเนาะ โอ้ยไม่โดน พ่ออยู่ไหนแล้วเนี่ย
พอเล็งจนตาเหลวแล้วเนี่ย
ไอ้คิดเห็นสัญญาณนิดนึงเมื่อกี้ มันจะมีสัญญาณออกมาจากฉลามมาพ่อนั่นแหละ ก็เลยทำให้เราเห็น ไอ้เพื่อนอย่าขับเข้าหาฉันดิโอ้โอ้โอ้ ดนตรีมาแล้วไม่นะ
เฮ้ยแค่จะแอบดูสิโหเห็นเล่เลยเมื่อกี้ โอ้โห
เพื่อนอยู่ไหนอะ ฉลาม เอ้ยพ่อไปแล้วโอเคพ้นเขตอันตรายแล้ว
โอ้
เคนไม่เห็นเรือ
ทำลาย
เคนไม่เห็นเรือแตกอ่ะ
อ้าวเรือแตก เออโอ้ยยังเกือบตาย
โอ้โห
โอ้ใครยิงเพราะแรงจังเลยอ่ะ
ไม่ได้เกือบตายเพราะเลื่อนรถแบบโอ้โห ทำไมเรือใหญ่
อ๋อไม่ เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
เรือใหญ่เขามาชนเรา
ไปดูผิดอันไปดูไอ้ตรงบูธนึกว่าตัวเองจะตาย
เฮ้ย เฮ้ยโรตี มาฉีกเรือเอ้ยเคนเห็น โอ้โห
โอ้ยโดนหัวเต็มเต็ม
โอ้โห เพื่อนเคนลุมฆ่าพ่อ เอ้ยยิงมันยิงมันทุกคน เคนเห็นว่าอยู่ใกล้ๆเอ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเรากล้าหาญมากขับเข้ามาเลย ทุกคนยิง
เอ้
ยิงมันยิงมันทุกคนยิง
ยโอ้เรือแตก
ยิงตุ่ม
เออ
เคนยิงโดนพ่อด้วยนี่โอ้โหเอ้ยเพื่อนขับเข้าหาขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยอ้า
โอ้โหลุมฆ่าโอ้ลุมฆ่ากันใหญ่
โอ้ยเพื่อนหนี
พ่อฆ่าใครได้มั่งหรือยังวะเนี่ย
พ่อเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
ฆ่าใครได้มั่งหรือยังวะเนี่ย
เคนไม่อยากดูอะ
โอ้โหโดนยิงใหญ่เลยฮะ
โอ้ เซอร์ไวเหลือเยอะมาก
<laughs> พ่อเล่นไม่ได้เลยใครเหลือรอยตรงนี้ฮะ
เอ้ยเคนเห็นฉลามเหมือนเคนเห็นฉลาม
เล่นยากอะเนี่ยในมือถือเนี่ย หรือว่าเล่นง่าย
เคนก็เคยเล่นในมือถือแล้วครับบอกเอ้ยเคนเห็นพ่ออยู่ตรงซากเรือที่เป็นไม้เอ้ายิงติดเรือตัวเอง
เออหนึ่งดอก
เอ้ย ยิงมันตุ้มเอ้ายิงติดเรือตัวเองแล้ว
น่าจะไม่ตายแต่ว่าอาจจะฆ่าใครไม่ได้เท่านั้นเอง
ไม่ตายหรอแล้วจะไม่ตายโอ้ย
เกือบตายเกือบตาย
เอ้ยโอ้ยเพื่อนขับมาหาทำไมเออ เอาเรือหมุนโอ้ยไม่เอ้ยเพื่อนโอ้ว่าครับ
ครับ
เรายังรอดอะเมื่อกี้เราขับเข้าหาพ่อ
เออ
เมื่อกี้ขับเข้าหาพ่อเลยนะ <laughs> เอาจริงอะ
โอ้โหยิงกันใหญ่เลยโอ้โหจิ้ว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 ผ่านหัวไปแบบ
ติดเรือสองนัด
ยังฆ่าคนไม่ได้สักคนเลยเนี่ย
ฆ่าได้แล้ว
เหรอ
ใช่อ้าวเพื่อนพ่อครับเรือคว่ำ
เหลือความก็ตายสิครับ
อ้า
เออ
เอื้อตาย
<laughs> ฆ่าเคน
โอ้ย
ฆ่าเคนได้คนเดียวตรงนั้นฆ่าใครไม่ได้เลย
เคนเห็นว่าแล้วดิ
ดูเลยใช่ไหมโอ้ยโอ้โหโอ้โหกระหน่ำยิงกันแบบว่า
เคนดู เอามืดแล้วด้วย
โอ้โหแล้วถ้าเคนเป็นตาดีที่เคนฮาเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหดูหน้าไปดิ หน้าแดง
ก็เพราะเลือดจะตายแล้วไงว่าบวกกับความมืด
อืมทำเราเหรอ ทำเราเหรอ
พ่อมุ่งหน้าเข้าหาอะไรแบบตอนนั้นไม่มีตรงนั้นไม่มีคนนะ
เหรอ
ไม่มีเรือด้วยเราเล่น
นี่มันแดงแดง
ไม่เชื่อเคนเพราะว่าเคนจะหลอกให้พ่อแพ้
เอาทำไมมัน
ทำอัพ
ว่ายน้ำเร็วจังวะ <laughs> คนว่ายน้ำเร็วกว่าฉลามไปเลยเนี่ย <laughs> วิ่งไม่ทันอ่ะฉลามวิ่งไม่ทันอ่ะเมื่อกี้ อุ้ยเพราะเงินเกือบเท่าหนูเลยอ่ะพอ151แล้ว
ต่างกันแค่บาทเดียว
โอ้เหลือเยอะมาก <laughs> เหลือบึ้มเลย <laughs> ไม่ได้
ทำไมเคนไม่รอดเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ย
เพื่อนนะขับเรืออ่อนนะ ใครได้เป็นใครได้เป็นเอ้ยได้เคนได้เป็นโอเคฮ่าฮ่า รู้เลยว่าพ่อเรือลำไหนกดให้พ่อ
เป็นเคนเป็นเหรอ
กินกดให้พ่อกินรู้ว่าพ่อลำไหน
อ๋อมีงี้ด้วย
โอ้ย ใครตอนนี้ผมได้เป็นฉลามแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ซึ่งในคอมซึ่งผมเคยเล่นเลยนะเคยลองเล่นแล้วนะฉลามในเนี้ยเล่นยากมากโอเค ตอนนี้เราต้องรอคนต่างๆแบบเตรียมตัวกัน10 วิก่อนนะครับผม10 วิเสร็จ
เตรียมตัว
วันนี้พ่อ เมื่อกี้พ่อเทพไม่พูดอะไรเลย
พ่อหายไป
มาแล้ว ไอ้เลือดตรงนี้มันจะ reset เนี่ยมาแล้ว
สั่งของไว้ไงครับก็เลยต้องลงไปดู
มืดเลย
<laughs>
ไอ้เคนเห็นคนเคนโผล่ขี้ไม่ดูเลยบอกเลยเฮ้ยมันจะยิงกันอะเคนอย่าเพิ่งโผล่ขี้ไปดูดีกว่า ครับเคนกำลังจะฉีกเรือลำหนึ่งให้กลายเป็นจุนเอาเรือที่มันอ่อนแอ ก่อนดีกว่า ฆ่าได้คนหนึ่งแล้ว อีกเรือลำอีกหนึ่งอีกเรืออีกลำหนึ่ง แกตาย แหลกเป็นจุนแล้วก็ฆ่าคนได้คนหนึ่งด้วยนะครับ
โอ้โหโหดจังวะ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับเจอฉลามเหรอ
เฮ้ยนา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 ยอยู่ใกล้เกินแล้วเพื่อน
เจอฉลามเหรอ
เจอฉลามเลยเมื่อกี้อยู่ท้ายเรือเลย
เคนฆ่าไอ้นี่ก่อนนะ นี่เด้ฉีกเป็นชิ้น
โอ้โหคือนี่ยิงกันไม่โดนเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเคนโดน
เอาวิ่งวิ่งชนกันเอง
เรือนั้นยังมีคนเหลืออยู่ซึ่งเคนยังฆ่าไม่หมด
โอ้โห ต่อให้มองเห็นก็ไม่มองไม่เห็นเลยอ่ะเพราะว่ามันมืดมาก
พ่อเลยวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
ใช่ด้วยนี่
เรียบร้อยเลยกลายเป็นปุ๋ยกลายเป็นปุ๋ย
กลายเป็นปุ๋ยกับธรรมชาติไปซะ
อ๋อมันอันนี้อยู่แล้วใช่ไหมมันวิ่งอยู่แล้วเราก็แค่ กดไปซ้ายขวาแค่นั้นเองใช่ไหม
ใช่ครับมันแค่แบบเลื่อนหน้าจอ ฉลามว่ายช้าเลย
อืม
เราต้องดัก เคนหุบขี้ไปดูดีกว่าไอ้หุบขี้ไม่ให้ดูดีกว่า โอ้ยเคนมองไม่เห็นเลยเสียงรอบๆจ้ามาก
แล้วไงมันเห็นฟองอยู่นะ
ใช่ว่าเดี๋ยวเคนมอง
เอาเลยปะทะในอีกหนึ่งโอ้ยบูเตอร์ยังไม่พร้อมเดี๋ยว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  อ้อมอ้อม ไปฆ่าคนกันอย่างแดงๆคนหมดเลยปะ
ใช่เพราะแดงๆจะเป็นคนไม่ฆ่ามัน
อันนี้ เอาทำไมมันหายไปวะมันว่ายน้ำเร็วจังเนี่ย
เอ้ยเห็นแล้ว
โอ้โหมีขึ้นมาดู โหดจริงครับ
เขารู้แล้วอ่ะเคนโผล่ขี้ให้เขาดูแล้วเนี่ยอันนี้คือโผล่ให้เราเนี่ย
เหรอ
ใช่ครับ
มันจะวิ่งเร็วขึ้นหรือว่าไงเอ้ย ไม่โดน เอ้ยโดนโดนโอ้โหโหดจริงครับโหดจริง
โดน บอกแล้วนี่เหลือคนอีกวะเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อหีบสมบัติมีแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาลาย เดี๋ยวที่เหลือกี่คนเนี่ย
กันด้วยครับโอ้เหลือสวายเยอะมาก
<laughs>
เคนมันไม่โหดตรงไหน ทำตัวเคนมันไม่โหดตรงไหน
โอ้โหของจริง
ได้สองคนเลยทีเดียว มันอยู่แบบสิงล่างกันเลยแบบ
โอ้โหนักฆ่าแห่งลุ่มแม่น้ำ
แม่น้ำนุน
อ่าวไทย
แม่น้ำนุย
เอ้ยมาเรือเมื่อกี้เอ้ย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  นั่นไงเมื่อกี้เอ้าทำไมเรือตัวนี้ไม่มีฟองอ่ะ นี่อ่ะหยุดละหยุดหยุดหยุดโอ
ฆ่าค้นได้คนหนึ่ง
ยฆ่าคนด้วย
เอ้ยมันมีคนเก็บหีบตรงนี้ไปแล้ว
อ้าว
แสดงว่ามีอยู่คนอยู่ใกล้ๆตรงนี้
ทำไมมองไม่เห็นนะ
โอ้ยมืด เช้าเองเช้าเช้าที
ไม่ช้าหรอกน่าจะอีกตาหนึ่ง
<laughs> ดีมากเฮ้ย เรืออยู่นู่น เธอเป็นบ้าไปเลยไม่ค่อยคือมันเพิ่มความเร็วไม่ค่อยชัดเจนอีกอย่างหนึ่งมัน
มันอยู่ในน้ำไงมันก็เลยมองไม่ค่อยชัด
อะไรครับ
เหลือกี่คนนะ น่าจะเป็นฉลามสักสองคนเนาะเพราะว่า คนเยอะมาก
<laughs> โอ้ยไม่ฉันจะแพ้แล้วเอ้ยอยู่นู่น ฉันเห็นแล้ว ตอนนี้เรายังเข้าสู่โหมดความลับ
ดึงดึง
ตื่น
ดึ งดึง
ตุ้ม ไม่มีใครตาย
ไม่มีคน
จริงเหรอ
เอ้ยนั่นข้างล่างไง
มีเยอะไหม เออ
อืออือ อือ
เหลือคนอีกคนแล้วเนี่ยเฮ้ยสองคน
เหลือสองคนเร็วอีก30 วิ กดดันมากนะกดดันมากเลยครับตอนนี้
นู่นเหรอ มันจะไม่เห็นฟองเรือแล้วว่าพอเหลือเวลาประมาณนี้
อ้าวเช้าพอดี
เงียบแบบนึง
โอ้โหโอ้โหมองไม่เห็น โอ้โหรอด
มันได้ยินเสียง
นี่ถ้าเป็นตอนเช้านี่เคนน่าจะเก็บได้แล้วล่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้โอ้โห โอ้โหไปซ่อนอยู่ไหนเนี่ย
เออเห็นว่าเห็นแพ้แล้วเออเหลือสองคน
เอ้
นี่เราเล่นดีกว่าพ่อ
ทำไมต้องมาเปรียบเทียบกับพ่อด้วยพ่ออะไรไม่เป็น ใจร้าย ครับยังไงก็เนาะไปลองโหลดเล่นดู
เอ้ ยครับผม
ลองเล่นดูในแมป Shark Bite
ครับผมเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะขึ้นนี่ครับผม่
นี แมปนี้นะครับยังไงวันนี้เราสองคนเนาะลาไปก่อน
บ๊ายบา
เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ยครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสองรอบ